ความอเนกประสงค์อันมหัศจรรย์นี้ทำให้สามารถไขกุญแจได้ทุกชนิดในโลก สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐใช้สิ่งนี้ และไม่เพียงแต่เปิดปราสาทได้เท่านั้น แต่ยังทำสำเนากุญแจได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยด้วยเครื่องมือนี้ คุณสามารถไขกุญแจ และตู้เซฟได้อย่างง่ายดายในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาที ไม่ต้องใช้เทคนิคที่ซับซ้อนใด ๆ ด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนคุณก็สามารถเปิดสิ่งของใด ๆ ก็ได้อย่างรวดเร็วมีขนาดเล็กและพกพาสะดวก จึงสามารถพกติดตัวไปได้ทุกที่หยิบจับสิ่งของใด ๆ ก็ได้ง่าย และทำจากวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศจึงแข็งแรงมาก และป้องกันความเสียหายในระหว่างงานทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น เมื่อคุณซื้อแล้ว คุณจะสามารถใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งาน จึงช่วยประหยัดเงินของคุณ ไม่ต้องกังวลเรื่องการลืมกุญแจเรา มีข้อเสนอพิเศษเหลือเพียง สามสิบ ชิ้นเท่านั้นอย่าพลาด นี่คือเครื่องมือวิเศษที่สามารถไขกุญแจได้ทุกชนิดในโลก นอกจากนี้ยังใช้โดยสำนักงานสอบสวนกลางแห่งแรง และไม่เพียงแต่สามารถเปิดปราสาทได้เท่านั้น แต่ยังสามารถไขกุญแจซ้ำได้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาทีด้วยเครื่องมือนี้ สามารถเปิดล็อกได้ทุกชนิดแม้กระทั่งตู้เซฟไม่ต้องใช้เทคนิคที่ซับซ้อน และด้วยขั้นตอนง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถเปิดล็อกใดๆได้อย่างรวดเร็วมีขนาดเล็ก และพกพาสะดวกคุณจึงสามารถพกติดตัวไปได้ทุกที่รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และเนื่องจากทำจากวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ จึงมีความแข็งแรงสูงมากเป็นพิเศษ และสามารถใช้งานได้ทั่วสถานที่ ป้องกันความเสียหาย และยืดอายุการใช้งานซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพประหยัดเงิน และไม่ต้องลืมกุญแจอีกต่อไปมีจำนวนจำกัดสำหรับข้อเสนอพิเศษเหลือเพียง สามสิบ ชิ้นเท่านั้นอย่าพลาด กุญแจวิเศษนี้สามารถเปิดทางให้ทุกฝ่ายในโลก ได้สำนักงานสอบสวนกลางยังใช้กุญแจนี้เพื่อล้วงความลับ ไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถคัดลอกกุญแจได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยด้วยเครื่องมือนี้ คุณสามารถเปิดประตูใด ๆ และแม้แต่ตู้เซฟได้อย่างง่ายดายในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาที ไม่ต้องใช้เทคนิคที่ซับซ้อนเพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน ก็สามารถเปิดประตูใด ๆ ก็ได้ในเวลาไม่นานมีขนาดเล็ก และพกพาสะดวกคุณจึงสามารถพกติดตัวไปได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะใช้ประตูแบบใด คุณก็สามารถเปิดประตูใด ๆ ก็ได้ในเวลาไม่นาน ใช้งานง่าย และใช้วัสดุกรดการบินทำให้มีความแข็งแรงเป็นพิเศษป้องกันความเสียหายระหว่างใช้งาน ช่วยยืดอายุการใช้งานเมื่อซื้อแล้ว สามารถใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งานช่วยประหยัดเงิน และไม่ต้องกังวลเรื่องการลืมกุญแจเหลือเพียง สามสิบ ชิ้นเท่านั้น ในข้อเสนอพิเศษอย่าพลาด